นี่นะครับ อัปเดตบ้านวันฉลองล่าสุดครับผม ตอนนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วครับ เก้าสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว
ออกมาจากบ้านแล้วเจ็ดโมงครึ่ง
ว่าออกมาจากบ้านเจ็ดเออสิเพื่อวัดบ้านน่ะ
เดี๋ยวจะพาเดินไปดูชั้นในครับผม นี่ครับประตูก็ใส่เรียบร้อยแล้ว นี่ครับ เดี๋ยวพาเดินไปดูห้องข้างบนครับ นี่ประตูก็ใส่เรียบร้อยแล้วครับเหลืองานไฟ นี่เปิดเข้ามา หน้าต่างก็ใส่เรียบร้อยแล้ว ห้องน้ำถึงไหนแล้ว ห้องน้ำก็เริ่มใส่ชักโครกใส่อะไรแล้วนะครับ นี่ ฝักบุงฝักบัวก็ใส่เรียบร้อยแล้ว เหลือนิดหน่อยครับ อีกห้องหนึ่งชั้นบนมีสองห้องนะครับ นี่เปิดออกมาตอนเช้าๆบรรยากาศดีมากครับ
นี่นี่คือว่าให้สร้างปูนนี่นี่ไปนี่ให้แต่ห้อง
นี่จะเป็นห้องน้ำข้างล่างนะครับ ไว้รับแขก นี่เดี๋ยวจะพาเดินไปดูห้องครัวครับผม นี่เป็นบรรยากาศห้องครัวครับ นี่นะครับ
กินแล้วมันก็หนาวอ่ะ ว่าไงมันก็แค่ไหนหนาวก็คือไอ้นี่
นี่พามาดูบ้านวันฉลองครับผม เพิ่งมีเวลาออกมาถ่ายให้เพื่อนครับ รอบๆบ้านนะครับนี่ ผมว่าใช้รถอีกประมาณใช้ดินประมาณร้อยรถครับผม ไม่รู้จะเต็มหรือเปล่า รอบๆบ้าน